อ๋อ ไม่เป็นไรดราม่าได้ค่ะ ก็ it's okay แบบสไตล์ใครสไตล์มันค่ะจริงๆ
แสดงว่าญาญ่าก็ได้รับทราบ
ย่าไม่รู้เลยค่ะว่ามีสิ่งนี้จนกระทั่งมีคนบอก เพราะว่าแล้วเราก็แบบ เอ๊ะ อยากมี educated answer วันนี้ก็เลยเข้าไปดูใน Instagram ของย่าหาไม่เจอ แต่ว่าน่าจะไปอยู่ของคนอื่นที่ที่มีความคอมเมนต์ก็ it's okay ถ้าถ้าคนนั้นไม่ชอบ like Belle Epoque ไม่ชอบ romantic ไม่ชอบ nineteenth century fashion ก็ it's okay ย่าว่าเขาน่าจะไม่ได้รู้จักย่าด้วยล่ะค่ะ ไม่ใช่ชุดเจ้าสาวเหรอ It's okay ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ที่ณเดชน์ว่าไงบ้าง
พี่เดชชอบพี่เดชบอกว่าสวย พูดอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วล่ะ
อย่างเดียว
คือพี่แบร์ไม่ได้ห้ามอะไรย่าค่ะ ย่าก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบ extend courtesy อันนี้ไปให้เขาด้วย แค่บอกว่าอย่าอย่าเจ็บตัว เพราะว่าใกล้แต่งแล้ว อย่าแบบ อย่าเป็นอะไรมากนะอะไรอย่างนี้ ก็พวกผู้ชายหนุ่มๆ เหมือนแบบเขาก็เลยเห็นของย่าแล้วเขาก็เริ่มแบบ โอ้ไม่ ต้องทำอะไรเพิ่มให้ณเดชน์แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จัดให้มันใหญ่กว่า
ไม่ต้องใหญ่กว่านะ
แล้วยากยากกังวลนะ
ไปไหว้พระกันนะ ไปไปไปนั่งสมาธิ
ไม่ของเรามันผ่านไปแล้วไง
อยู่เฉยๆ สวดมนต์
เลี้ยงสละโสด
ค่ะ สนุกมากเลย แฮปปี้มากๆ มาก ๆ เลยค่ะ ก็รู้สึกแบบโชคดีมาก ๆ ที่มีเพื่อนๆ กลุ่มนี้ในชีวิตค่ะอือหือ
อืมเขาบอกว่าย่าเป็นคนเลือกธีมเองเลยคิมบอก
คืออย่าคิดไม่ออกว่าจะคิดธีมอะไร แต่ว่าอยากให้พวกเราทุกคนดูเหมือนแบบ sensual sexy เบาๆ romantic เราจะกำกำลังจะแต่งงานเนาะ มันต้องมีความ romantic นิดนึง แต่ว่าผสมความลูกเล่นของย่า ซึ่งตัวเองย่ารู้สึกว่าชอบแบบยุค Belle Epoque ของฝรั่งของยุโรปค่ะ จะมีความแบบ grunge นิดหน่อย gothic นิดหน่อยค่ะอือหือ
อืมมันสุดแค่ไหนสำหรับเรา
สุดแค่ไหนเหรอคะ เหนื่อย
มันเหนื่อยยังไงมันเหนื่อยยังไง
แล้วมันมันน่าจะสนุก
โอ้ สนุกสนุกมากเลยค่ะแบบทำกิจกรรมเยอะมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ คือเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยย่ารู้มีบางคนที่ย่ารู้จักตั้งแต่แบบเจ็ดขวบอะค่ะ แล้วเรายังเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยเลยรู้สึกว่า มันมันเติมเต็มแล้วมันอิ่มแบบรู้สึก รู้สึกดีมากๆเลยค่ะอือฮึ
มันไปจบที่กี่โมงพี่ยะ
อะไรนะคะ
มันไปจบที่กี่โมงเลย
เริ่มกี่โมงกันเริ่มกี่โมง
เริ่มเริ่มกี่โมงจบกี่
คือ
เริ่มจบ
โมง
เอ่อแยกทางกันน่าจะประมาณแบบตีสามแต่ว่าแล้วแต่ว่ากลับมาที่โรงแรมแล้วคุยกันแบบคุยกันนานมากๆรู้ตัวอีกทีอ๋อตีห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรที่เราเซอร์ไพรส์สุดในงานที่รู้สึกว่าโอ้ยไม่คิดว่าเพื่อนจะ
ทำให้
เออทำให้
ลงเรือ ใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบย่าแค่แค่แบบ ขับรถเข้าไปที่คาเพลล่าย่าก็เลยโอ้ fancy ก็รู้สึกว่าโอเคแค่นี้ก็ like ว้าวมากคุ้มแล้ว แต่ว่าก็แบบเหมือนแบบ blindfold เอ่อปิดปิดตา แล้วก็พาไปที่ริมน้ำก็เริ่มตกใจแล้วว่าพาฉันไปทำอะไรหรออ่าโอเคขึ้นเรือค่ะ แฟนซีมากๆอือหือ
มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกจากเพื่อนๆให้เราในวันสละโสด
มีน้ำหูน้ำตาไหลมา
หนูรู้สึกว่าหนูร้องไห้ประมาณร้อยรอบค่ะคืนนั้น ค่ะตื้นตันตื้นตันใจค่ะ จริง ๆ เป็นคนที่แบบ emotional ตอนที่มันเอ่อพูด
ซึ้งๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เป็นคน emotional ตอนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนๆค่ะแบบรู้สึกว่า like มันคือ family ที่เราเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ emotional นิดหน่อยร้องไห้เยอะนิดหน่อยค่ะ
อย่างบางคนก็เลยดราม่าเรื่องชุดของเรา
อ๋อ ไม่เป็นไรดราม่าได้ค่ะ ก็ it's okay แบบสไตล์ใครสไตล์มันค่ะจริงๆ
แสดงว่าญาญ่าก็ได้รับทราบมา
ย่าไม่รู้เลยค่ะว่ามีสิ่งนี้จนกระทั่งมีคนบอก เพราะว่าแล้วเราก็แบบ เอ๊ะ อยากมี educated answer วันนี้ก็เลยเข้าไปดูใน Instagram ของย่าหาไม่เจอ แต่ว่าน่าจะไปอยู่ของคนอื่น ที่ที่มีความคอมเมนต์ก็ it's okay ถ้าถ้าคนนั้นไม่ชอบ like Belle Epoque ไม่ชอบ romantic ไม่ชอบ nineteenth century fashion ก็ it's okay
เออมันเป็นสไตล์ยังไงชุดเรามันเป็นสไตล์แบบ
หรือเขาอาจจะ
อืม <laughs> จริงๆ คอนเซปต์มันคือ romance ล้วนๆเลยค่ะ จริงๆ romance มันกำลังกลับมาค่ะ lace เอ่อ อะไรที่ขยับเขยื้อนตัวแล้วมันดูแบบแบบ เซ็กซี่นิดหน่อย sensual นิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
หรือเขาอาจจะติดภาพความใสๆของญาญ่าเขาก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะไม่พอใจสิ่งนี้อะไรอย่างงี้
หรอ ไม่ย่าว่าเขาน่าจะไม่ได้รู้จักย่าด้วยล่ะค่ะอือหือ
อืม
แต่ว่าเขาบอกเขาบอกว่ามันไม่ใช่ชุดเจ้าสาวคนไปตีความนึกว่าชุดเจ้าสาว
อ่า มี veil นะ
เออ
ไม่ใช่ชุดเจ้าสาวเหรอ It's okay ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะอือหือ
พี่ณเดชน์ว่าไงบ้าง
พี่เนชชอบพี่เนชบอกว่าสวย พูดอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วล่ะ
ชมอย่างเดียวชมอย่างเดียว
<laughs> ค่ะ
เขาจะมีบ้างไหมปาร์ตี้สละโสดของเขาอ่ะ
เออมี
มีค่ะมีค่ะ
ฝั่งเขาฝั่งเขาฝั่งเขาแจ้งแล้วบอกว่าน่าจะเริ่มแต่ทุ่มหนึ่งแล้วภาพตัดเลย
ใครพูดพี่
หมากบอกว่าเออเริ่มทุ่มหนึ่งแล้วภาพตัดแล้วเจอตอนเช้า
พี่หมากเหรอ ของเขาหลายวันด้วยนะคะไม่ใช่แค่วันเดียวกับย่าค่ะ
ใช่ แล้วเรารู้ไหมว่าพี่ณเดชน์เป็นคนจัดแจงเตรียมเอง
พี่แบร์แค่เหมือนอารมณ์เหมือนย่าค่ะ ที่เหมือนแบบบอกบอกว่าแบบต้องการอะไรบ้างโจทย์มีอะไรบ้างค่ะ ก็ ก็พวกผู้ชายหนุ่มๆเหมือนแบบเขาก็ like เห็นของย่าแล้วเขาก็เริ่มแบบ โอ้ไม่
เออ
ต้องทำอะไรเพิ่มให้ณเดชน์แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องจัดให้มันใหญ่กว่านะ
ไม่ต้องใหญ่กว่านะ
แล้วยากยากกังวลไหม
ไปไหว้พระกันนะ ไปไป ไปนั่งสมาธิ
ไม่ของเรามันผ่านไปแล้วไง
อยู่เฉยๆสวดมนต์
มีที่พูดมามันจะตกแสดงว่าเรา คิดมีภาพในหัวไว้แล้วถ้าเขารวมตัวกันเมื่อไหร่
ของเขามากกว่าย่าด้วยค่ะ ของเขาน่าจะประมาณแบบสิบแปดคนนะคะ
เออ
ก็
สมาชิก
อืม
มีฝากอะไรบอกเขาไหมว่าบอกพี่ณเดชน์ไหมว่าเออพี่แบร์คะน้อง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คือพี่แบร์ไม่ได้ห้ามอะไรย่าค่ะย่าก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบ extend courtesy อันนี้ไปให้เขาด้วย แค่บอกว่าอย่าอย่าเจ็บตัว เพราะว่าใกล้แต่งแล้ว อย่าแบบ อย่าเป็นอะไรมากนะอะไรอย่างนี้
ก็ก็มีเตือนเตือนไว้
อะไรนะคะ
ก็มีเตือนเตือนไว้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาเป็นคนหาสถานที่นะมา
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนหาสถานที่เองค่ะ ว่าแบบอยากอยากไป ชิลๆพูดอย่างนี้ค่ะ
เขาเขามีมาปรึกษาย่าไหมว่าเอ้ยแบบ เขาเลือกที่นี่เขาเขาไม่
ไม่ค่ะ ก็แค่บอกว่า เอ่ออยากไปที่ไหน อยากทำอะไร
อ่า
อยากรู้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ได้แอบไปดูไหม
อยากรู้ด้วยอ่ะ
อ่า
อ๋อโอเค
ก็หลายๆคนก็
แสดงว่า แสดงว่าเธอก็ท้องพร้อมคิมใช่ไหม
<laughs> ย่าเหรอคะ
ใช่เพราะคิมบอกว่ายาบอกให้รอ
นัดนัดกัน นัดกันเลยไหม
no ไม่ได้นะ
อ๋อ no no
คือย่า ย่าเป็นพวกแบบ FOMO ค่ะ like ไม่อยาก miss out แบบเพื่อนทำอะไรก็อยากมีส่วนร่วม แต่อันเนี้ยขอไม่มีส่วนร่วม
แต่คิมย้ำหลายงานบอกว่าเขาอยากท้องเหมือนกันไปช้อปปิ้งไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป
เขา เขารอเขารอยา
อ๋อ
นัดงาน
of course นี่คืออันนี้ this is the girl dream อยู่แล้วถูกไหมคะแบบคิมคือแบบแบบ like my sister ที่อาจจะไม่ได้แบบกำเนิดมาจากที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คือ my sister เอ่อแต่แต่เรื่องนี้เราเราอาจจะต้องแยกกันทำค่ะอือหือ
เอ้าสรุปไม่ได้ท้องคู่กันแล้ว
ไม่มีทาง
เขาบอกว่าท้องพร้อมเขาบอกว่าอยากท้องพร้อม
ไม่นะ หนูขอแต่งก่อนแล้วกัน
อ่า
ย่าน่าจะต้องได้แต่งก่อนถ้าค่ะ
ก็เขาบอกว่าพอแต่งเสร็จเขารอท้องพร้อมกันเลยจะได้แบบว่าไปช้อปปิ้งแผนกเด็กด้วยกัน
เนาะ อ่าก็ถ้าอย่างนั้นก็อีกสักพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ให้กินหน่อยสักพักเลย
ใช่ให้คิมรออีกสักพักเลยค่ะ
อันนี้บอกแจ้งทีไม่ทราบ
รู้แล้วคิมรู้แล้วค่ะ
หลายๆคน หลายๆคนลุ้นวันแต่งเรา เพราะว่าแบบนับปฏิทินรอดูว่าเมื่อไหร่ญาญ่าจะลงรูปขอนแก่น
อ่าใกล้ใกล้มากๆแล้วค่ะ
ก็คือต้นเดือน
ไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอนค่ะ
ไม่ใช่เดือนหน้าแน่นอน
ยังไม่ใช่เดือนกุมภา
ใช่ค่ะ
ก็คือพรุ่งนี้เหรอครับ
ต้องมี
ก็พรุ่งนี้มันเหลือวันเดียว
อ๋อ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันสุดท้ายครับ
no ยัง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 ค่ะยังค่ะ
มกรากุมภานี่ยังไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
น่าจะมีนา
ไม่ใช่
งั้นก็มีนาแล้วถ้างั้นนะ
มีนา
จะจะจะสงกรานต์ก็ไม่ได้แล้ว
หรือเมษา เรามีนา
I don't know
ปีแล้วเนอะ เราก็เล่าไปก่อน
เออ ก็เห็นบอกว่าต้นปี
ต้นปีก็มีนาแหละอ่ะ
เนาะ คนก็อยากจะรอดูคน
ครึ่งปีแรกแน่นอนค่ะ
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไตรมาสแรกใช่ไหม
อะไรนะคะ
ต้นเมษาแต่งพฤษภา
ไตรมาสแรกใช่ไหมสามเดือนแรกใช่ไหม
ก็คือ
สามเดือนแรกใช่ไหม
เอาแล้ว
เอาละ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 
ไม่ต้องพูดยักหน้าเอา
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขินหรือช่วย
มีนาก็คือปลายมีนาแล้วก็แต่งพฤษภา
อ่าอ่าอ่า
I don't know
อ่ะเดี๋ยวเรา
ไม่หลุด
อ่ะเดี๋ยวรอรุ้นเรา
ย่า
ไม่หลุดเลยเหรอ
รอรุ้นเรารอรุ้น
ย่าไม่อยากเป็นคนหลุดอยากให้ณเดชน์เป็นคนหลุดมากกว่าค่ะ
ให้พี่แบร์พูดดีกว่า
ให้พี่แบร์พูดดีกว่าแล้ววันที่สามเดี๋ยวพี่แบร์จะพูดใช่ไหม
ค่ะ งานขอนแก่นเป็นงานของพี่แบร์ล้วนๆเลยค่ะ
ให้พี่แบร์เป็นคนพูดวันนั้นแล้ว
แต่ญาติเตรียมพร้อมหมดแล้วใช่ไหมทุกอย่างทั้งชุดทั้ง
ก็เริ่ม เอ่อประมาณย่าว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะอือหือ
แฟนคลับบอกว่าต้องถ่ายทอดสดแล้วแหละงานแต่งญาญ่าค่ะ
เออ จะมีไหมจะมีไลฟ์ไหม
หลายๆคนบอกว่าแบบอยากเห็นบรรยากาศ
ก็จะ อยากเห็นบรรยากาศนั่นนู่นนี่
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยค่ะ งานกรุงเทพแล้วกัน
อ่า
เชิญพี่ๆทุกคนนะคะ
นี่ทุกคนนี่ทุกคนช่วยไลฟ์
ถ่ายทอดสดเลยแหละ
งานกรุงเทพไง
ไม่มี ไม่มี
ก็ยาย่าก็ไปกรุงเทพก็พยักหน้าตามคำตอบ
ก็
ไม่
ด้วย
ควรจะมี
น้องบอกว่าจะขอไปทำกัน
ไอพี่พี่ทุกคน
เดี๋ยว เออ
Oh my god เหงื่อแตก
ไม่ไม่สนใจงานถ่ายทอดสดด้วยเหรอ พี่พี่อยากรู้ด้วยไงแฟนคลับ
อ๋อ ได้ได้มากันแน่นอนค่ะ
พี่ถ้าไม่แจ้งวันพี่พี่จะไปถูกกับวันไหนเนี่ย
ใช่
เตรียมตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
อันเนี้ยครึ่งปีหลังค่ะ
อ่าครึ่งปีหลัง
ก็คือก็คือเป็นปาร์ตี้ครึ่งปีหลังฉลอง
ฉลอง
แต่ครึ่งปีแรกก็คือ
เดือนหกคือครึ่งปีถูกปะคะ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าปลายมีนาก็
นิดเดียวหลังจากครึ่งปีค่ะ
ปลายมีนาคือไปขอนแก่น
ใช่ใช่ใช่แก่
ถึงอธิบาย
อธิบายอะไรครับคร่าวๆ
ใกล้เคียงมาก ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับพี่ย่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวไทยทุกคนนะคะ ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาต้อนรับปีใหม่ เรื่องไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่าแล้วก็ลืมมันไปค่ะ
ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะปีใหม่
โอ้โห หนึ่งข้อเท่านั้น ขอให้เก๋แข็งแรงค่ะ แข็งแรงทุกอย่างและแข็งแรงทางใจด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ